กลับมาพบกันอีกครั้งครับผมกับแนะนำทีมตีบอสสีสัน Perorodzilla ความยากระดับ Insane นะครับนะโดยต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดใครจะตีบอสตัวนี้ ต้องมีการเตรียมความพร้อมทีมถึงระดับหนึ่งเลยครับเพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งในบอสที่ตียากเอาเรื่องเลยนะว่าแล้วก็มาดูกันดีกว่าครับว่าใช้ตัวละครอะไรบ้างนะครับ โดยอย่างแรกเลยผมขอบอกไว้ก่อนว่าอันนี้ผมตีเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะดังนั้นเนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวละครใช้ทีมอะไรบ้างนะครับนะโดยผมจะแนะนำทีมตีทั้งหมด2ทีมนะโดยทีมแรกครับนะก็คือจะเป็นทีมที่ใช้ฮินะนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าฮินะเนี่ยก็หาคนปั้นค่อนข้างจะ ยากกันละกันนะครับผมนะหาคนปั้นยากพอสมควรเลยแต่ถ้าเกิดหาได้ครับผมรับประกันเลยว่าช่วยได้เยอะเลยโดยรูปแบบการจัดทีมนะครับนะก็จะประมาณนี้ ขอเอาตัวอื่นยกขึ้นมาแทนก่อนละกันก็จะเป็นโฮชิโนะนะครับนะโฮชิโนะจะยืนในส่วนของตำแหน่งแรกนะครับนะ โฮชิโนะซัมเมอร์ของเรานะครับนะโดยโฮชิโนะซัมเมอร์เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ครับนะควรจะหาตัวที่การปั้นปืนประมาณ5ดาวปืน2ขึ้นไปนะของผมนี่ยืม5ดาวปืน3ไปเลยเพื่อเอาความชัวร์นะแล้วก็ตัวของฮินะนะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าสุดๆนะครับผมเอาให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้5ดาวปืน3ได้ยิ่งดีนะเพราะว่ารอบนี้ฮินะค่อนข้างจะเป็นตัวเอกเลยนะของผมนี่ก็คือตัวฮินะที่ยืมมาใช้ครับก็เป็น5ดาวปืน3นะครับนะ skill ก็ประมาณนี้ นะก็ต้องบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ย damage ของฮินะถือว่าช่วยได้เยอะเลยครับในเรื่องของการช่วยทีมอันนี้คือทีมที่1นะ ส่วนที่เหลือนะครับผมนะสำหรับตัวของนัตสึ สำหรับนัตสึนะครับนะก็คือของผมนี่ก็คือ5ดาวปืน1นะครับนะเอาอยู่ไปเลยถามว่า4ดาวได้ไหม4ดาวเล่นได้ครับนะแต่ผมต้องการตัดปัญหาไปกลัวบอสบางครั้งมันอัดคีมากเกินปกติก็ตีไปเลยครับผมเป็น5ดาวปืน1แล้วจบเลยนะไม่ต้องไปซีเรียสกับน้องแกอีกละ ย้ำได้ครับผม4ดาวเล่นได้แต่ต้องการตัดจบเรื่องปัญหาน้องก็ขึ้นไปเลย5ดาวปืน1สบายๆนะส่วน special ครับผมก็จะเป็นถ้าเป็นทีพีนะนะครับผมนะทีพีนะเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวของ ไอ้นี่นะครับผมเป็นตัวของ ฟูกะนะครับผมนะเอาฟูกะมาแล้วก็ฮิมารินะครับนะเราจะไม่ใช้อาโกะเราจะใช้ตัวของฟูกะมานะครับนะ นะครับผมนะทีมก็จะประมาณนี้ นะก็จะเป็นถ้าเซตตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับผมก็จะประมาณนี้ก็คือจะเป็นตัวของ โฮชิโนะซัมเมอร์นะครับนะและก็ฮินะนะครับนะโฮชิโนะซัมเมอร์แล้วก็ ฮินะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นนัตสึนะครับนะ แล้วก็อารุนะครับนะก็จะเซตทีมประมาณนี้ นะทีมประมาณนี้นะ นี่นะก็ประมาณนี้เลยแล้วก็เซต
準備はできてる。
skill ช่วงต้นนะครับนะก็จะเป็นตัวของโฮชิโนะ ฟูกะแล้วก็ตัวของนัตสึอันนี้คือเซต skill ช่วงต้น ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือในส่วนของทีมแรกที่จะแนะนำ อ่ะก็มาดูกันเลยนะครับนะในส่วนของ step การตีนะโดยเริ่มต้นช่วงแรกก็แน่นอนครับผมโฮชิโนะ run skill ก่อนเลยนะพอ run skill ลูโฮเสร็จปุ๊บโอเคเราช่วงนี้ก็ใจเย็นรอไปก่อนนะครับนะเพื่อที่จะรอในส่วนของ run skill ของหนูนัตสึ พอไปโรยิงนัตสึปุ๊บเราก็กด run skill เลยจากนั้นก็เอามา buff ให้กับตัวของฮินะนะครับนะ ฮินะจังหวะนั้นก็จะ buff skill ด้วยของตัวฮินะเองพอดีนะแล้วก็รอจังหวะนะครับผมให้เป็ดมันเข้ามารวมๆกันนะแล้วก็ยิงทีเดียวครับให้เป็ดมันระเบิดให้ได้พอระเบิดได้เสร็จปุ๊บเราก็ไปเคลียร์ทางซ้ายทางซ้ายเนี่ยก็จะใช้ตัวของอารุหรือมุสกิอันนี้ก็ได้นะแต่อารุจะเล่นง่ายกว่าเพราะมุสกิอัตราความแม่นยำค่อนข้างต่ำนะครับนะจังหวะนี้ก็ buff นะครับผมส่งของฮินะให้เรียบร้อยนะแล้วก็เอาฮินะครับผมนะให้ buff ให้เรียบร้อยก่อนนะฮินะจะ buff จังหวะนี้แล้วเราก็เอาฮินะยิงไปโรครับผมนะก็ยิงได้4เป้าหมาย โอเคจากนั้นครับผมนะ skill ลุงโฮจะหมดพอดีก็ buff skill ลุงโฮนะครับนะจากนั้นก็รอจังหวะก่อนนะพอมาเรียกเป็ดขึ้นมาปุ๊บโอเคก็ buff ให้ฮินะนะครับนะให้เรียบร้อยจากนั้นครับผมรอจังหวะนะให้โดนเป็ด4ตัวแล้วยิงปุ๊บแล้วเป็ดมันจะแตกแล้วมันจะแตกพร้อมกันหมดเลยครับทุกตัวนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรนะก็ค่อยๆเคลียร์ไปก่อนก็ได้ถ้าเกิดเคลียร์เป็ดตัวนี้ไม่นอนครบทุกตัวรีใหม่ได้เลยนะ และจังหวะนี้ก็ต้องภาวนาให้ลุงโฮอย่าโดนเล็งถ้าเกิดลุงโฮโดนเล็งก็คือรีใหม่ได้เช่นเดียวกันนะครับนะนี่คือในส่วนของสิ่งที่ต้องระวังนะ ก็คือต้องเคลียร์เป็ดล้มให้หมดและก็อย่าให้ลุงโฮโดนเป็ดโลโลบีมนะครับนะโอเคจากนั้นนะครับผมเรารอให้เป็ดเนี่ยมันจะคายแล้วมันก็จะออกลูกมาละ พอมันออกลูกปุ๊บเนี่ยจังหวะนี้ก็ buff ในส่วนของตัว ฮีนาให้พร้อมนะครับนะพอออกปุ๊บก็สาดได้เลย ก็ออกมานะครับผมเลงให้ได้เยอะที่สุด ก็ประมาณ4เป้าหมายแหละครับหลักๆเลย นะครับนะจากนั้นก็ไปนะครับพยายามเล็งระเบิดครับผมอารุก็ให้เยอะๆที่สุดเช่นเดียวกัน แล้วก็เหมือนเดิมครับผมนะ buff ให้ฮินะนะครับผมนะให้ฮินะสอยต่อยทีนึงนะครับ ประมาณนี้นะก็โอเค เซตที่2ครับผมนะตัวส่วนนี้ก็ภาวนานะครับผมนะอันนี้คือลุงของผมตายก็คือจบนะถ้าเกิดใครจะเล่นต่อก็เล่นได้นะของผมเนี่ยคือขี้เกียจนะก็ลุยไปเลยก็แล้วกันเพราะว่าทีม2ก็ค่อนข้างจะทำคะแนนได้เยอะอยู่เหมือนกัน นะก็ ต้องการให้ save นะครับผมอยู่ประมาณสักเลือดอยู่ประมาณ60หลอดกันแล้วกันนะครับนะ ของผมนี่ก็คือจะอยู่ที่70หลอดให้ดูว่า70หลอดก็ยังพอเล่นได้ถ้าทีมดีพอแต่ต้องบอกเลยนะว่าการที่ลุงโฮหายไปเนี่ย damage หายไปเยอะมากดังนั้นถ้าเกิดใครที่ ป้องกันความชัวร์นะครับผมนะก็ถ้าเกิดลุงโฮตายก็รีได้เลยอันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม step เดิมนะก็คือเราก็จะใช้ตัวของฟูกะปีใหม่ฮิมาริ buff ให้ฮินะและก็เอาฮินะไล่ยิงเคลียร์เก็บให้หมดแน่นอนว่าเงื่อนไขก็คือต้องเคลียร์ให้เป็ดนอนให้ได้ถ้าเป็ดนอนไม่หมดอันนี้ก็ต้องรีโดนบังคับแล้วนะ โอเคนี่เป็ดนอนพอดีปุ๊บนะจากนั้นก็โอเคครับเราก็ยิงไปตามปกติ step สุดท้าย นะ ถ้าเกิดลูโฮอยู่นี่คือเลือดจะเกิน60หลอดไปแล้วทีม2มันจะแบกไม่หนัก นะครับโอเคประมาณนี้ หมดเวลาพอดีนะครับนะก็เหลือเลือดอยู่ประมาณ73หลอด ทีม2อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ถ้าเกิดทีม2ใครปั้นมาสุดพอก็ไม่น่ามีปัญหา ไปดูทีม2กันดีกว่านะครับผมว่าทีม2ผมใช้ตัวอะไรบ้างในการตีกันบ้างนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของทีมที่2นะครับผมทีมที่2ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมของอารุมุสกิกัน ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมในส่วนของตัวละครที่ใช้ในการเซตนิดหน่อยนะก็คือเราจะเซตในส่วนของตัวมุสกิ แล้วก็ลูโฮโฮนะครับผมลูโฮแล้วก็ดูนัตสึ special ครับผมเป็นฮิมาริอาโกะครับครับประมาณนี้นะ ตัวเซต skill นะครับก็จะเป็นตัวของ ลูโฮนะครับนะแล้วก็ตัวของนัตสึนะครับผมแล้วก็เอา buff สักตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับนะเพราะสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้อง buff เบิ้ลคู่ก่อนแล้วก็ burn damage นะโดยรอบนี้ตัวที่จะช่วยในเรื่องของการทำ damage หลักๆเลยก็คือมุกี้ครับผมหรือก็คือมุสกิของเรานะครับนะเพราะว่ามุสกินี้ได้ damage เยอะมากนะ
依頼の時間開始。やっぱり私が必要でしょ。
แล้วก็กว้างด้วยนะ แน่นอนครับผมอารุก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยเช่นเดียวกันนะอารุก็ต้องมีความหนาครับผม5ดาวปืน2ขึ้นไปโอเคประมาณนี้นะครับ ว่าแล้วก็ไปดูทีมตีกันเลยดีกว่านะว่า step การ run skill เป็นแบบไหนครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นทีมที่2นะก็สู้กับเปโรซิล่าเลือด73 หลอดก็ถือว่ายังพอไหวอยู่ โดยหลักๆเหมือนเดิมครับนะก็จะ run skill ลุงโฮนะครับผมแบบสตาร์ทช่วงต้นอีกเช่นเดิมนะ อันนี้ก็ให้ดูทีมก่อนนะครับผมนะก็จัดทีมเป็นมุสกิโฮชิโนะนัตสึอารุนะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับผมในส่วนของทีมที่ใช้ มาปุ๊บก็ run skill ครับผมโฮชิโนะก่อนเลยปุ๊บพอ run เสร็จปุ๊บนะใจเย็นรอไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวเปิดโลกมันจะยิงมาปุ๊บเราก็สามารถใช้ skill ครับ นัตสึนะครับนะปุ๊บโอเคแล้วก็จากนั้นก็ buff ให้กับตัวของมุสกิแล้วก็ใช้ skill ปาระเบิดของมุสกิครับตรงส่วนนี้ก็เล็งให้โดนหลายเป้าหมายนิดนึงถ้าเป็ดนอนไม่หมดก็รีใหม่เหมือนกันนะนี่เป็ดนอนหมดครับปุ๊บนะเราก็ไปตีทางด้านซ้ายบนต่อก็ใช้อารุยิงเก็บเอานะครับ ก็เงื่อนไขเหมือนเดิมนะก็คือต้องยิงเป็ดนอนให้หมดถ้าเป็ดนอนไม่หมดก็คือจบอันนี้ก็ buff skill ลูโฮก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดตรงหวะนี้แล้วก็เอา skill ครับผมของมุสกินะครับผม buff รอได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเป็ดมันจะคายลูกมาแล้วก็มุสกิก็สามารถระเบิดได้หลายเป้าหมายมาก ประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะครับนะ เลือกดีๆก็โอเคจากนั้นก็ไปลุ้นคี damage เอายิ่งคีเยอะยิ่ง damage เยอะนะครับนะแล้วก็อารุครับยิงปิดตรงนี้ไป อันนี้ผมรอให้ skill ฮารุยิงเสร็จก่อนนะครับอารุยิงเสร็จปุ๊บก็ยิงซ้ำอีกทีหนึ่งโอเคจากนั้นนะครับนะก็จะเข้าช่วง phase 2นะจังหวะนี้ก็ buff skill อารุให้เรียบร้อยนะครับนะ พอ buff skill อารุเสร็จปุ๊บโอเค แล้วก็พอเป็ดกลุ่มใหญ่มาปุ๊บก็ต่อเลยครับผมปาระเบิดให้เรียบร้อย แล้วก็อารุครับผมยิงเป็ดนะครับนะให้มันระเบิดพร้อมๆกันเลยตุ้มเห็นไหมครับมันก็จะเคลียร์กลุ่มหลังได้เยอะละกลุ่มหน้าก็ขายนิดหน่อยนะและ skill ลูโคก็ใกล้จะหมดจังหวะนี้พอดีเราก็ buff skill ลูโคขึ้นมา แล้วก็นัดสืบมานะครับนะเหมือนเดิมถ้าลุงโคโดนเลงก็คือ game over รีรอบใหม่ตรงนี้ก็เหลือตอนนี้ก็เหลือแค่ปูเป็ดแค่ตัวเดียวนะเราก็ค่อยๆเคลียร์เอา อันนี้ก็เลือกเอานะครับผมว่าจะทำ damage กับใครเพราะว่าเลือดบอสก็เหลือแค่9หลอดเท่านั้น ก็เราก็สามารถจะใช้ใครก็ปิดได้ทั้งนั้นแล้ว ก็ถือว่าค่อนข้างจะพอไหวอยู่ครับนะในส่วนของทีมมุสกินะครับผมอารุหรือจะเป็นทีมฮินะนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าได้ทั้งนั้น ก็จะประมาณนี้นะครับนะในส่วนของทีมตีไม่ยากครับไม่ยากนะก็เพียงแต่ว่าอาจจะต้องทีมต้องหนานิดนึง โอเคนะครับนะโดยประมาณนี้มาดูในส่วนของ damage นิดนึงก็แล้วกันนะเพราะอย่างที่บอกไปคือ top damage อะมุสกิถือว่าดีมากแต่ว่าต้องระวังในเรื่องของความแม่นยำของมุสกิถือว่ามีความอัตราความแม่นยำถือว่าต่ำจริงครับนะไงก็ขอให้โชคดีครับผมกับการตีเปโรซิล่า Insane พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ